ก็สวัสดีครับคนชื่อเรียววันนี้อยู่ใน map Tower X ครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในด่าน Chapter 3ของไอ้สีม่วงนะครับ มา โอเคครับ มาวันนี้ผมจะมาสอนใช้ตัวป้อมปืนครับ ตัวป้อมปืนคือ M X M X U M ใช่ มาครับ ตรงนี้ราคาทองน่าจะ 48,000น่าจะ 48,000 ครับ โอเค แล้วก็เราวาง barrack ไปครับ อัพเป็น สายบนไปเลย สายบน 3กับสายล่าง2โอเคครับ โอเคเราจะมาสอนกันผ่าน โอเค และคือ ด่านนี้ใช้เวลานานหน่อยครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลานาน โอเคแล้วก็เอาหุ่นและกำมาล่อด้วยครับ เพราะว่าเราต้องเอามาล่อตีนพวกซอมบี้ ง่ายๆครับอัพ barrack ให้มันมี damage โอเคถ้าเลือดลดอันนี้มันเป็นฐานใหญ่ครับ เป็นฐานป้อม เราซ่อมได้โอเคครับต่อไปก็อัพ barrack ให้เป็นขั้น4พอซอมบี้หุ่นนี้มันจะมีคู่กันไฟมันเยอะครับ เพราะว่าอย่าห้ามอัพสายล่างนะครับอัพสายบน โอเค รีบเล่นครับก่อนเขาจะเอาออกหรือถ้าเขาเอาออกไปแล้วผมจะเอาคลิปดองไว้แหละผมจะ เล่นให้ดูเฉยแหละเดี๋ยวผมสอนอ่านที่สมาร์ทได้ทีเอครับผมสอนแน่ โอเคครับแต่ผมสอน chapter 3เสร็จแต่ก็เหลือ chapter 4ผมจะทำคลิปดองไว้ก่อนครับ chapter 4เดี๋ยวผมตัดต่อเอง ตัดต่อไว้อยู่ โอเควาง barrack ให้เป็นขั้น3 3 5ให้หมดครับเนี่ย โอเคขั้นสูงแล้วก็รอเงินสักแป๊บครับเพราะว่า เราจะเก็บเงิน 20,000 อัพตัวนะครับอัพให้เป็น barrack ให้เป็นขั้นที่5เป็นขั้นสุดท้ายเป็นขั้นที่เน้นเจาะเกาะเข้าครับเจาะไอ้พวกซอมบี้เข้า ไอ้ตัวธรรมดามันยิงก็เจาะเข้าไหมครับมันเป็น กระสุนปกติแหละเจาะไม่เข้า โอเคครับด่านนี้มันใช้เวลานานไหมน่าจะนาน โอเคครับถ้ามันนานผมจะเร่งวีโอซะครับเร่งเลย โอเคครับถึงเวฟ2แล้วอัพ barrack ไปเลยครับอัพ barrack ให้เป็น เนี่ยเป็นเลยครับ barrack ให้เป็นตัวทหารวิลลิเซอร์เอาไว้จับเกาะตัวแทงครับโอเค ซอมบี้พวกนี้มันมีพวกซอมบี้กันเนี่ยมันมีการกายภาพการไฟด้วย ไม่ให้แนะนำอัพสายล่างนะครับ barrack อัพสายบนอย่างเดียวพอเพราะว่า มันมีตัวหน้ามันมีตัวกันไฟ โอ้โหเห็นเด็กไทยมาเยอะครับเพราะว่ามันเล่นยาก แล้วคือปวดหัวกระบาลด้วย ถ้าอัพ barrack ไม่ถูกสายมันเกมมันต้องเล่นการสกันหน่อยครับไม่ใช่ว่า ไม่ดูคลิปเขาแล้วก็ลำบากเขาอีก คือผมเจอแบบเนี้ยโคตรลำบากตัวเองเลย เล่นไม่เป็นจะเล่นมันทำไมไม่เล่นบอกคูดไป เนี่ยไอตัวเนี้ยจะต่อยเราครับมันจะต่อยครับแต่คือถ้าเป็นป้อมสอยอากาศมันเจาะไม่เข้าครับแต่ถ้าเป็นทหารเนี่ยเจาะเข้าอยู่แต่เจาะทีละ600ครับ โอเค แล้วก็อัพ barrack ให้เป็น ขั้นที่2ไอ้2 barrack ให้อัพตามไปเลยครับเพราะว่าเรารู้ว่าดีว่าซอมบี้มันเริ่มมาเยอะแล้ว อัพไปเลยครับอัพให้มันตันสัก4 barrack เนี่ยมันจะมาตัวใหญ่เนี่ย มันจะต่อเลือดเราครับแต่ป้อมนั้นยิ่งน้ำเม็ดเรายิ่งไม่มีเจาะเกาะก็ลำบากเหมือนการตั้ง 85% น่ะการไฟ 100% ก็โคตรอันตรายเลยครับการไฟ 100% น่ะถ้าใครเล่นธาตุไฟอย่าเล่นเลยครับ เล่นหาเจาะเกาะดีกว่าโอเค ทันเลยบ้าละ4ตัวต่อไปก็ที่เหลือผมก็จะรออัพป้อมนะครับ มันครับป้อมสายอากาศ อัพสายบนครับไม่แนะนำเอาสายล่าง อัพสายล่างเจาะเกาะอยู่แต่มันยากหน่อยครับซอมบี้มันมาเยอะ โอเคเนี่ย ซ่อม barrack เนี่ยโอเคครับ เขาวันสุดท้ายละเหลือวันสุดท้ายผมจะทำ chapter 4วันสุดท้ายแล้วเพราะว่า เขาจะเอาออกแล้ว น่าจะส่งนั้นน่าจะพรุ่งนี้ โอเค โอเคครับรอสักแป๊บครับมา อัพไปเลยครับ33,000ครับเมื่อก่อนโดน nerf ครับ เมื่อก่อนเท่าไหร่ครับเมื่อก่อนแค่28,000เมื่อก่อนมัน28,000อันนี้3,600โดน nerf อันนี้ก็โดน nerf เหมือนกันครับอันจากเมื่อก่อนเท่าไหร่ครับ5,800เหลือเนี่ยกลายเป็น6,000 62,000ครับแพง อัพแพงอยู่โอเค มันเวลาครับมันเลยครับเร่งเลยครับมันใช้เวลานานเร่งเลยให้นาวางบาลาสัก โอเคครับถึงเลเวล3แล้วผมอัพ ปอสอนกาบเป็นเลเวล5เรียบร้อยมันยิงแรงครับ จอกกอกข้าวครับโอเคตี1.วิครับ PS 1000โอเค มันจะมีตัวสอยอากาศมาครับเนี่ยไอตัวพวกมีอากาศนี่แหละอันตรายมาก อัพให้60,000แล้วก็อัพ ของคือมันตีแรงครับพี่ก็แรงครับมันเป็น ป้อมสอยอากาศแบบ กายภาพ และก็คือถ้าเรามีจอกเกาะก็สบายแล้วครับ เอฟิเนลคือจอกเกาะแหละ เอฟิเนลบัฟจอกเกาะที่โฟโต้คือจอกเกาะแหละ อัพไปเลยครับเพราะว่าหลังๆซอมบี้มันเริ่มตื่นแล้ว ของที่เอกมันเป็นซอมบี้เชื้อม่วงแหละ โอเค ไวรัสม่วง พวกซอมบี้ชาวนามันโผล่มาเยอะโอเคครับมาติดเชื้อเว็บ3แล้ว wave 3มันจะเริ่มตึงหน่อย เนี่ยมันเริ่มมาเยอะเนี่ยไอ้ตัวบินมาแล้วเนี่ย อันตรายพี่ตัวบินก็อันตรายอยู่แหละเพราะว่ามันตัวบินมันน่ารำคาญ ถ้าเราไม่มีตัวบินสอยแล้วมันตายบ้านแตกแล้วตีโคตรแรง เนี่ยถ้าอัพเต็มมันจะล้ำไปแล้ว110ก็แรงอยู่แล้ว ยิงไวด้วยไม่ให้แนะนำเอาใส่บล่างนะครับแพง เอาใส่บนไปเลยชุดเดียวเลยเพราะว่า ถ้าคุณใครเล่น Tower Simulator มาก่อนน่าจะรู้ดีแต่ถ้าใครเล่นยุคใหม่เขาน่าจะไม่รู้แต่ยุคเก่าผมรู้ครับเล่นมาเยอะแล้ว โอเคครับอัพพอสอนกันเลย ต่อไปก็ วางให้ดีนะครับวางในดีเอต้องวางให้แม่นแม่น แล้ววางให้หมดเลย โอเคครับถ้าขอบขาวให้โดนขอบเขียวนิดหน่อย เนี่ยให้แม่นเนี่ย ได้ง่ายครับวางแม่นไว้ โอเคครับอัพ กิจไปแล้วครับอัพให้เป็นเนี่ยรถถังจะมาแล้วนะ chapter 3มันจะแย่งหรอชักเลิกพวกซอมบี้นะจะเริ่มเป็นหมื่นแล้ว คือยิ่งตายยากโอเค ถ้าผมเล่น speed นะเล่นโซโล่นะครับแต่ถ้าเล่นกับเพื่อนแนะนำซื้อแนะนำพานเลยครับถ้ามันไม่อยากช้า เล่นครึ่งชั่วโมงนะครับบอกให้ครึ่งชั่วโมงโอเค รถถังเท่าไหร่25,000ครับ แต่กรอบแม่ง กรอบ2,500คือกรอบขาวมันเราจะไม่ได้เงินแต่ถ้ากรอบหามันจะได้เงินครับโอเค อันนี้ไม่ใช่ฟาร์มครับบอกให้ด่านนี้ไม่ใช่ฟาร์มเล่นยากอยู่แล้ว คือมันยากอยู่แล้วครับ chapter 3ถ้าใครเล่นไม่เป็นเตรียมตัวหัวร้อนนั่นเลยครับ ถ้าเล่นไม่เป็นก็ไปหา YouTube เอาโน่นมีสมองไหมเด็กอะโอเค มาแล้วเดี๋ยวผมใช้เนี่ยใช้บ้านแรกก็เก็บนะบ้านแรกให้7ตัวให้มันเป็นสายบนเลย เพราะว่าตัวเคลียร์มันมีแต่ตัวเกาะ และมีตัวกันไฟด้วย ไอ้พวกนี้มัน ไวรัสม่วงครับเนี่ยไอ้ตัวบิดมาแล้วเนี่ย ตัวบีเลือด5,000น่าจะเยอะมันพี่ส่วนตัวน่าเยอะนะบอกให้ว่าซอมบี้เลือดเยอะเนี่ยมันจะอันตรายกว่า เลือดเยอะ มากกว่าไอ้ตัวที่มันการนั่นนะการกายภาพอะกระสุนธรรมดาคือถ้าเป็นกระสุนของทีเอก็จะมีกระสุน ธรรมดา กระสุนน้ำแข็งและก็ กระสุนไฟและก็กระสุนเลเซอร์ โอเคครับ wave 3โอเค wave 4มาแล้ว wave 4นั้นรถถังมาครับ รถถังกันอะไรบ้างครับมันการได้หมดแหละมันไม่ได้การไฟแต่การเลเซอร์และก็การกับการก่อกายภาพแนะนำเอาพวกป้อมไอ้ป้อมสอดกับอัพให้มันเป็นขั้น4เลยครับเพราะว่า ยิ่งอัพขั้น4ไปไวเท่าไหร่ยิ่งแรงเท่านั้นแหละ บางครั้งก็จะภาพและบ้านแรกตัวทหารเป็นสายบนนั้นยิงไม่เข้าหรอกพี่คือเราเอามาตอดให้ลูกน้องเฉยส่วนใหญ่เราจะเอาป้อมมาตัวเป็น damage หลักครับ คืออัพให้เต็มไปเลย ถ้าตังพอโอเคตังแม่งโดน nerf แม่งโคตรแพงนะแม่งจาก 5,800 กลายเป็น6 โอ้ย 58,000 กลายเป็น 62,000 โอ้แพง เนี่ยรถถังมาเนี่ยเลือดเยอะครับการกายภาพ70การ ระเบิด40การระเบิด4การระเบิด30การเลเซอร์4ครับ40บอกให้นะว่ามายิง tower ให้แนะนำเอาหุ่นไล่กามาล่อตีนะครับ มันจะได้หุ่นไล่กานั่งค่าวาง50แบบอย่าไปกลัวครับมันไม่ค่าวางถูก โอเค วางป้อมไปต่อ เหมือนเดิมครับคลิปมันจะน่าจะยาวหน่อยใช้เวลาครึ่งชั่วโมงก็ขอเวลาเร่งนะครับเร่ง โอเคครับถึงด่าน5แล้ว เตรียมพร้อมให้ดีครับด่าน5บอสจะมาครับบอส3ตัวบอสพวกหุ่นยนต์ไฟ ไฟวิสาแล้วก็ปืนกลครับมาเลย เนี่ยมันจะมาทางเนี้ย มันจะมาทางตรงครับโอเคครับเราต้องรีบวางครับ ถ้าคุณเห็นว่าเห็นเสร็จแล้วว่าผมว่าวางป้อมให้เป็นอัพเป็นขั้น ให้ตานครับคือนั้นอัพสายบนเลย คุณบอกไว้โอเค มาแล้ว โอเค นี่ไงครับมันจะเผาไฟ เอาให้นำคือเอาหัวรายการมารอดตีครับ ให้มันรอดตีนะครับเราจะได้ไม่เป็นไร ไอ้หุ่นตัวบอลพวกนี้มันจะไม่ได้กันอะไรครับมันจะเลือดเยอะแต่มันออกขังเยอะครับ เยอะกว่าตามเลือด มา บ้าน ทำให้เอาเกตก่อน เดี๋ยวเราเอาหุ่นรายการมันล่อตีนก่อน ไหนหน่อยเด้อยากจะแตกบ้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงหุ่นรายการไปเรียบร้อย มายิงบ้านโอ้โหเกือบบ้านแตก ซ่อมไว้ครับซ่อมไว้ โอเคเว็บ5มันจะมีคู่ต่อบอสมา2ตัว ถ้าป้อมพังอังเสียชีวิตอันสองคือมันมีคนลำเสียชีวิตแต่ข้อเสียมันโดนเนิบหนักครับเพราะว่ายิ่งตายยิ่งคูลดาวน์มันเกิดช้า ไม่ balance เลยเกม จะสูญดูทำไมก็ทำกันได้ครับยากก็ยากน้ำนรกแตกแล้ว โอเคครับเชียวด่านเนี้ย ตัวบินมาแล้วก็มีตัวบินกันเดเซอร์ด้วย จากคือถ้าเป็นตัวบินกันเดเซอร์ให้ก็ติด แล้วก็ไม่เป็นห่วงเพราะเราเป็นตัว เราเป็นกระสุนธรรมดาเจาะเข้าอยู่ แบบ เป็นซอมบี้ เนี้ย อยู่ยับ เวลาตกมืดครับ พวกนี้ติดเชื้อไวรัส เสือม่วงนะไวรัสแบบสายพันธุ์ใหม่โอเคตัวอึดตัวแทงมาแล้ว ตัวนี้อันตรายมากครับถ้าคุณเจอแบบนี้คือเอาตัวรอดมาเลยครับมันจะรู้มันจะตีบ้านเราแตกง่ายๆทำใหม่ก็แรงเลือดแม่งเป็น50,000นะครับบอกให้ ถ้าใครไม่มีตัวโหดนะมึงบ้านแตกแล้ว เดี๋ยวทำเกตนะ มันเริ่มมาแล้วเนี่ยโอ้โหเลือด300,000เช็ดปากเกลือ เช็ดปากเกลือมาแล้วเช็ดปากเกลือ โอเคครับ หลังสุดท้ายบอสมา แล้วบอสมาแล้ว ไม่ได้พูดล้างไงแล้ววะ มาเด้ กลัวกันเยอะเหรอ พ่อคุณมา เพลงมันต้องรักหมา ป้อมแตกนะ ระวังข้อเสียนะครับป้อมถ้าบอสมาเหยียบป้อมเหยียบแฮนด์ช็อตเลยนะครับ แล้วเราต้องเล่น เดี๋ยวบอสมันก็จะตายแล้วเลือดเป็นล้าน เลือดเป็นล้าน บูมครับมันจะระเบิดฆ่าตัวตายบอสตัวเนี้ยบอส M2 โอเคครับเนี่ยต้องรีบอัพ เดี๋ยวบอสพิซซ่าเข้าไป เรียบร้อยละลายก็ตุ้ม โอเคครับเรียบร้อย สาวคอยแตกครับ โอเคครับก็จบไปแล้วครับก็คือชั่วโมงของ TDX โอเคเดี๋ยวผมไว้สรุปกันนะครับ โอเคครับเราจะมาสรุปเรื่องของ TDX กันครับว่าแบรนด์พับยังไงครับยังไงแบรนด์พับแบบนี้ ครับก่อนครับแบรนด์พับไม่23แล้ว ใกล้จะถึง24แล้วโอเค เดี๋ยวเคลียร์ไม่ต้องอาครับเราเอาไม่ทันเราใส่ไป โอเคครับเซตนี้เหมาะกับคนที่ว่าคนรวยแล้วคือเช่น ป้อม M X M U X M U T T T นั้นคือป้อมสายอากาศ แล้วก็หุ่นไร้และบล็อกเกอร์บาร์แหลกก็หุ่นไร้กาครับ โอเคแล้วก็ตอนสุดท้ายเราจะไปอยู่ใน chapter 4ครับผมจะเอาเซตที่ ขอคนแรก chapter 4ชั้นสุดท้ายก็คือผมแนะนำคือ Golden Soldier Golden Juggernaut และก็หมอ ก็ต้องกันยูเจ ถ้าใครที่มีโอเมเตอร์ก็ใช้ไปแล้วครับแต่ผมไม่มีครับผมใช้จอน แต่ถ้าคุณไม่อยากเสียเวลากับพวกไอ้บอลยืนนานๆก็เอาช็อคกันเนอร์มา เซฟพวกทีมครับเราเจอ chapter ที่4มาเจอกันใหม่ครับโอเค let's go.